Honkai Star Rail ให้เสียงภาษาไทยโดย Remulesss ความเดิมเมื่อตอนที่แล้ว หลังจากที่ทีมขบวนรถไฟมาถึง penacony ก็เกิดเรื่องต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไฟไฟโดนเสียบท้อง แล้วเราก็มารู้ทีหลังว่าไฟไฟก็คือแซม จากนั้นสเตเล่ก็ช็อกไปมาก หรือเจโยมิที่เรามารู้อีกทีว่าจริงๆแล้วเจ๊แกก็คืออีมาเนเตอร์ การต่อสู้กับอเวนจูรีน หลังจากนั้นเราก็จะได้รู้ว่ามิชาคือช่างนาฬิกา และมิชาก็จะได้มอบหมวกนาฬิกาให้กับเรา เพื่อที่เราจะได้ไปต่อกรกับซันเดย์ที่อยากได้วันหยุด 7 วัน ส่วนไฟไฟที่เดินทางมากับเราตอนแรกก็ต้องแยกทางออกไป ระหว่างที่เรากำลังต่อกรกับซันเดย์ ซันเดย์ก็ได้ใช้ไพ่ตายเรียกหุ่นรบโดมินิคัสขึ้นมาทำให้พวกเราตัวหลักตกอยู่ที่นั่งลำบาก ไม่ทันไรนั่นเอง ดันเธอก็ได้ทำการบูรูเบยูรายูราเรียกกองเรือเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงขึ้นมาช่วยเรา แต่ทั้งหมดนั้นก็ต้องจบลงเพราะทุกอย่างที่ผ่านมานั่นคือความฝัน และด้วยพลังแห่งพวกพ้องทำให้ทีมขบวนรถไฟและทุกคนใน penacony สามารถตื่นขึ้นมาได้ แล้วก็มาสู้ที่2กับคนที่เพ้ออยากได้วันหยุด7วัน และด้วยพลังเพลงเฮซ่าทำให้เราสามารถชนะซันเดย์ลงได้ แล้วโดนน้องและคุณสั่งสอนไปทีหนึ่งว่าทุกคนสุดท้ายก็ต้องตื่นจากฝัน มีพี่ชายอย่างนี้น้องสาวก็ลำบากใจไปอีก แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงต่อก็คือต่อจากนี้ เอาละหลังจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของ 2.3 ใครยังไม่เล่นก็ไปเล่นก่อนล่ะ เตือนแล้วนะ <laughs> แมลงอีกแล้ว แมลงเหล่านี้สร้างภัยพิบัติระดับหมอลำให้ทุกคนไปทั่วทั้งจักรวาล ใช่แล้ว คุณก็อาจจะเป็นคนที่โดนเป็นคนต่อไปก็ได้ นั่นแหละครับ เว้นเสียแต่ว่าคุณจะตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณเพื่อที่เข้ากับ พวกเราเสรีภาพและประชาธิปไตย พิสูจน์ความจงรักภักดีของตัวเอง เพื่อควีนของเราและเพื่อไฟไฟของเราเข้าร่วมกับพวกเรา Fly Diver เพื่อไฟไฟและแซม เพื่อประชาธิปไตยเพื่อประชาธิปไตย แล้วมาแสกหน้าไอ้แมลงบนอินเทอร์เน็ตพวกนี้ด้วยกัน เอ้ยไม่ใช่แมลงเฉยๆวันคุณรออะไรอยู่ล่ะ ไปกดน้องมาสิ นี่เลยที่นี่ เปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัวก่อน แต่ว่านี่เอาน้องมาเรียก มาแล้ว เร็วมากเร็วมากน้อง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  โอ้ยหลุดเลนไอ้
มาไหมมาไหม
<laughs> ต้องมาอยู่แล้วแหละ มันหลุดไปแล้วรอบนึงกดไปตั้ง8
เออรู้แล้ว
ขอร้องนะขอร้องนะ ไม่ดูเหล็กก็พอแล้ว เย้ โอ้โหแล้วได้ เริ่มยุทธการการกวาดล้างแมลงภายใต้คำสั่งของ Fly Diver กัปตันกัปตันทีม Alpha One เจอแมลงแล้วขอคำสั่งด้วยครับขอคำสั่งด้วยครับ กวาดล้างมันซะ โทษฐานทำไฟไฟสีน้ำตาอนุญาตให้ใช้ Destroy Mode ได้ภาษาคบอสเฮนชินเริ่มปฏิบัติการการกวาดล้างแมลงเพื่อควีนของเราตายใจปูปูรีไฟไฟกูบุรีแต่กูกดน้องนะ บทส่งท้ายลาก่อน penacony พอเราตื่นขึ้นมาเราก็ต้องการเช็คก่อนเลยว่าเราตื่นขึ้นมาจริงๆแล้วใช่ไหมด้วยการแซวน้องมีนาว่าขอบตาดำเป็นหมีแพนด้าแล้วนะแล้วดูต่อกลับมาโดนโกรธเลย ส่วนทางไฟไฟดูเหมือนว่าก็ต้องทำตามสคริปต์ที่ต้องตาย 3 ครั้งใน penacony ดิวเห็นอย่างนี้แต่ก็ยังเป็นห่วงเพื่อนของตัวเองก็เลยติดต่อกับใครบางคนดิวรับสุดยอดเฮ้ยมีงานให้ทำเงินดีด้วยโอ้เอาสิเอาสิแล้วก็ตัดฉากมาที่กลุ่มของ IPC นัมบี้ก็กำลังหิวเลยแน่นอนผมต้องเลือกโอ๊คเค้กโรลการันตีความอร่อยโดยเชฟไฟไฟหลังจากที่กินโอ๊คเค้กโรลเข้าไปก็ดูท่าทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และดูเหมือนใกล้ๆนั้นฮาราบิก็ปลอมตัวเป็นบัตรฮาวและกำลังพยายามทำอะไรกับปุ่มตั้งเยอะแยะมากมาย และแน่นอนว่าวันนี้เป้าหมายของ IPC ไม่ใช่การพานัมบี้มากินโอเคโกลแต่คือการมาเจรจากับคุณโอติอัลฟาฟาผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดใน penacony ณตอนนี้แบบชั่วคราว IPC จึงส่งคนอีกคนหนึ่งมาช่วยเจรจา อุ้ย cutscene
あのプロジェクトならうまく処理したと思うわ。氷の星で星球列車に人情を売る。部門にとってはいい商売だった。
คุณแม่
久しぶりね、エレーナちゃん。
เอเลนา
ずっと一緒に仕事したかったの。それがこんなに早く叶うなんて。
โอ้ my god
何かトラブル？何でも言って。
feel mom มาก
昔のようにね。
แน่นอนว่าการเจรจาหลังจากนี้จะเป็นการเจรจาทางธุรกิจโดยล้วนๆ ซึ่งคนหลอยถ้วยแบบผมบางจังหวะก็ตามไม่ทันกัน แต่เอาเป็นว่าลุงโอติเนี่ยไม่อยากจะแบ่งส่วนแบ่งอะไรของ penacony ให้กับ IPC เลยแม้แต่นิดเดียว แน่นอนสิ IPC ก็ต้องไม่ยอม อเวนจูรีอุตส่าห์เอาตัวเข้าแลกขนาดนั้น หลังจากต่างฝ่ายต่างปากแซบใส่กันและกัน สุดท้ายลุงโอติก็ต้องแพ้กับสาวแซบอย่างเจเจและต้องยอมแบ่งให้ IPC ถือหุ้นถึง 30% และแบ่งให้อีก 5%กับพยานไม่รู้เหตุอย่างฮิบะโกะจาก Astral Express หรือขบวนรถไฟ พอจบเรื่องทั้งหมดเจเจก็จะขอแยกตัวไปทำงานอดิเรกของตัวเองและพักผ่อนโดยการเปิดร้านจำนำน่าสนใจดีนี่ ตัดมาที่เหล่าแก๊งรถไฟอีกครั้งหนึ่งทุกคนก็ได้มารวมตัวกัน แล้วไอ้ผมก็เป็นคนขี้สงสัยด้วยดิผมเลยถามคุณด้วยว่าคุณเบี้ยวฝันอะไรหรอ ตอนที่แอนนาให้เราฝันนะฉันฝันถึงดาวบ้านเกิดที่หายไปนานทำให้นึกถึงคุณโยมิขึ้นมาเลยโยมิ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 อย่าแซวเยอะ แล้วถ้าจะแซวล่ะ อย่าให้มีครั้งที่สองล่ะ แล้วถ้ามีครั้งที่สองล่ะ ถ้ามีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามล่ะ แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรละมึงไปเล่นตัวนู้นไหมอีกคนนึงที่น่าสงสารคุณซีโอเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังเกอร์หายไปไหน ตัดกลับมาที่น้องไฟไฟที่กำลังหาวิธีการโกงการตายครั้งที่ 3 อยู่ อย่าให้มีครั้งที่3ป้าหุปาก และน้องก็เครียดมากถึงขนาดขั้นไปขอให้เจดช่วยเลย อันนี้ร้านจำนำหรือร้านรับจ้างสารพัดครับ ในเวลาเดียวกันสเตเล่แฟนสาวของเราก็เป็นห่วงเราสุดๆ 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6 ดันเฮิงชกไวเดนเจอร์ อย่าเปลี่ยนคำใจชอบสิฟ้าเป็นชินปจิเรื่องไงดันเฮิงน้องไฟไฟก็ภูมิใจในตัวเราสุดๆหากคิดว่าวีรกรรมของแฟนสาวเราหมดแล้วยังไม่หมดเหรอ ยังไม่หยุดเล่นอีกนกกระดาษเจ้านกน้อยจิ๊บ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 สเตเล่ลงมาได้แล้ว คนอื่นเขามองเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ใครหมายถึงผมเหรอ คุณโฮโตรุครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณคิดเห็นยังไงกับแฟนสาวคุณก่อนครับ หนูว่าเขาหล่อนะคะขอบคุณครับมึงด้วย ผมว่าเขาน่าจะหล่อจริงๆแหละ กลับมามุมมองน้องสเตเล่กันต่อ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้สื่อข่าวสเตเล่นะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ชีวิตคู่เป็นไงกันบ้างคะ คุณนักข่าวคุณก็จะผิดหรือเปล่า ผมไม่ได้เป็นอะไรเขานะครับ My baby อย่าเซลไปหน่อยเอ้ยอย่าเขินไปหน่อยเลยนะ คุณไม่มีสิทธิ์วันนี้ผมว่า my baby นะ โอ้ยแม่งูเอ้ย ฉันต้องขอโทษด้วยนะผู้สื่อข่าวปกติ my baby จะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ สงสัยจะขาดน้ำตาลเดี๋ยวฉันไปเติมน้ำหวานให้เขาก่อน หนูว่าหนูไปดีกว่าน่ากลัวสวัสดีค่ะคุณเลโชขอสำหลอยถ้วย ตัวปลาหนูไม่อยากเป็นนักข่าวแล้วอยากเปลี่ยนงาน โอ้จริงเหรอ มาสิมาสิฉันกำลังหาคนช่วยเช็ดอ้วกของน้องดัมบี้อยู่เลยนะทำไมอะตัวแป๊สดัมบี้หน่อยแอบไปกินโอเค โทปาสหมูดัมบี้ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ยอะไรนะจะถามฉันว่าฉันแปลงร่างเหมือนเอลจิลีได้หรือเปล่าเหรอไม่หมูฉันดูเหมือนเด็กเบียวที่อยากจะแปลงร่างแล้วก็ไปคบกับไอ้หนุ่มคาวบอยงั้นเหรอโหลยถ้วยโอเคกูไม่คุยกับมึงละสวัสดีค่ะคุณเจดโอ้สวัสดีเธอชื่ออะไรเหรอหนูชื่อน้องมีนาค่ะแล้วเธอมีธุระอะไรเหรอได้ข่าวว่าคุณแม่เปิดร้านจำนำอยู่ใช่ไหมคะ เพิ่งเจอกันเรียกแม่แล้วเหรออย่างนี้เจ๊ชอบนะคือหนูอยากเทของชิ้นนี้ขยะทองคำนะคะ ของคุณนะเหมือนของลูกสาวเจ๊คนหนึ่งเลยไม่เป็นไรเจ๊ไม่ติดเดี๋ยวตามเจ๊มาหลังร้านนะเดี๋ยวเจ๊บริการพิเศษให้ขยะรุ่นแม่เลยหนูเปลี่ยนใจแล้วหนูว่าหนูไม่เอาดีกว่างั้นหนูไปก่อนนะ มาคนต่อไปสวัสดีค่ะหนูชื่อสเตเล่เป็นผู้สื่อข่าวค่ะคิดเห็นยังไงกับเรือเหาะลำนี้คะความงามผมคือความงาม คิดถึงบ้านคิดถึงหมี ในสุดก็เจอคนปกติกับเขาสักทีไฟเธอเองก็มาที่เรือลำนี้เหมือนกันเหรอชิอ๋อใช่ฉันเห็นเธอสนุกอยู่ก็เลยไม่ได้เข้าไปกวนเธอนะเมื่อกี้เธอไม่ได้ชี้ใส่ฉันแล้วหน้ากลายเป็นแซมใช่ไหมใช่ไหมต้องใช่แน่ๆเลยก่อนที่ฉันจะมาที่ penacony น่ะอีลิโอก็บอกกับฉันว่าการเดินทางครั้งนี้จะบอกทิศทางชีวิตของฉันด้วยเพราะงั้นฉันเลยตื่นเต้นกับการมา penacony มากๆเลยล่ะแต่ที่ฉันอยากพูดในตอนนี้ก็คือฉันอยากขอโทษเธอสเตเล่ทุกเรื่องเลยทั้งที่การโกหกแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแซมไม่เป็นไรยังไงเธอก็เคยขอโทษแล้วนี่แต่ที่ฉันอยากรู้จริงๆคือที่เมื่อกี้มีชี้แล้วแปลงร่างเป็นแซมแป๊บหนึ่งคืออะไรล่ะเฮ้ยเด็กคนนั้นไงที่เป็นผู้ลักลอบเข้าดินแดนอ่ะจับมันไม่เป็นไรสเตเล่เดี๋ยวยังไงเราก็ได้เจอกันอีกไว้เจอกันใหม่นะแล้วที่เมื่อกี้ชี้ล่ะต่อมาเราก็ได้มาร่วมกับงานเฉลิมฉลองของ penacony โดยมีโรบินเป็นตัวแทนของ penacony ถึงแม้น้องจะยังเศร้าเรื่องของพี่ชายตัวเองอยู่แต่ก็ยังสู้ต่อไปหากใครสงสัยว่าซันเดย์เป็นยังไงอยู่เอาภาพขึ้นจอติดอยู่ในคุกฉันมาเพื่อทำตามคำขอของน้องสายนายนะเจดได้กล่าวฮะโรบินเหรอปล่อยนะเว้ยปล่อยฉันเอาเป็นว่าถ้านายยอมรับข้อเสนอของฉันฉันถึงจะยอมช่วยนายนะหน่อยแม่งูเอ๋ยกลับมาที่งานฉลองต่อโรบินก็ได้พูดเปิดพิธีพูดขอบคุณมิชาหรือว่าช่างนาฬิกาและด้วยความช่วยเหลือจากผู้มาเยือนนิรนามหรือว่าพวกแก๊งรถไฟทางตระกูลทั้ง5จึงได้ตัดสินให้ของขวัญชิ้นเล็กน้อยให้กับ Astral Express นั่นคือการมอบกรรมสิทธิ์ทั้งหมดของเรือประกายอัคนีหรือว่าเรือเหาะลำนี้ให้ Astral Express ทั้งหมดเลยเพราะงั้นเรายกแก้วขึ้นมาฉลองกันทุกคนเอาละคำไป โอ้ยคาซิน
ほうはははは。ええ、あんな決定を下せるとは、あの小鳥も兄に負けていませんな。
โรบินตัดสินใจเองเลย
ハッピーエンド
เฮ้ย
でしょ。でもあしげちゃん、誰か忘れてない？
อย่านะ
この船に爆弾仕掛けたんだ。10分あげるから見つけてごらん。
ไอ้ปากแจ๋ว เรื่องราวกำลังจะ happy ending อยู่ๆสปาร์เคิลก็โผล่ออกมาแล้วก็แอบวางระเบิดไว้รอบเรือเลยเราจึงต้องสร้างกลุ่มแชทขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนช่วยกันกู้ระเบิดแต่บักสปาร์เคิลก็ยังจะเข้ามาในแชทได้แต่ระเบิดที่สปาร์เคิลแจกไปทั่วคนส่วนมากไม่กดท่านสปาร์เคิลเลยต้องไปนั่งกดทีละแล้วยังกดไปตั้งอีก100,000 ปุ่มใช้เวลาตั้ง48 ชั่วโมงว่าละ 2.2 มันหายไปไหนที่แท้ไปนั่งกดปุ่มอยู่นี่เองแต่แน่นอนพวกเราไปถึงกลุ่มคนที่เคยช่วย penacony ไว้เลยนะเพราะงั้นการตามหาระเบิดของสปาร์เคิลไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยติดอย่างเดียวติดตรงไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยผมโดนสปาร์เคิลลิกโลอีกแล้วแล้วกลุ่มของเราก็สามัคคีกันด้วยสิดรเรโชได้ออกจากกลุ่มถึงแม้พวกเราทั้งหมดจะช่วยกันร่วมมือค้นหาระเบิดของสปาร์เคิลทั้งหมดครบ9 999 อันแล้ว แต่ทั้งหมด 999 อันเป็นแค่ตุ๊กตาธรรมดาไม่ใช่ระเบิดด้วยซ้ำสปาร์เคิลจึงแอบมาบอกเราว่าจริงๆแล้วมี 1,000 ตัว หรือคือเหลืออีก1ตัวนั่นเองแล้วก็ส่งพิกัดมาให้เรา น้องมีนามมาโหแล้วนะ พอเราไปถึงพิกัดที่สปาร์เคิลบอกเราก็ได้เจอกับน้องไฟไฟอีกครั้งหนึ่งส่วนระเบิดก็อีกตั้ง 28 นาทีแน่แม่จ๋าหนูไม่อยากตายมีเอามึงมาเป็นแฟนกูที่ถูกหรือเปล่าเนี่ยไฟไฟจึงอาสาส่งชุดเกราะแซมแล้วก็จะบินเอาระเบิดนี้ไปทิ้งที่ส่วนลึกของแดนฝัน แล้วก็บอกเราว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าชุดเกราะแซมน่าจะพากลับมาที่นี่ได้ทันเวลา เพราะน้องไม่อยากให้ใครต้องมาเสียไปมากกว่านี้แล้วและคิดว่านี่น่าจะเป็นตอนจบที่สมบูรณ์ที่สุดถึงแม้การตายครั้งที่สามอาจจะมาจากเหตุการณ์นี้ก็ได้ แล้วน้องยังบอกอีกว่าน้องเคยคุยกับโยมิ โยมิบอกว่าอะไรที่เป็นไปไม่ได้มันก็แค่ยังมาไม่ถึงเท่านั้นเองโยมิได้กล่าวก่อนไฟไฟจะไปก็ได้ซัดคำคมใส่หน้าเราทีนึงว่าโชคชะตาไม่ได้สร้างเราแต่เราต่างหากที่เป็นคนสร้างโชคชะตาขึ้นมา แต่ใครที่กินโอเค้กโรจะโดนโชโดซักเซนชิกุ
星球列車と星核ハンターは光と影、
อุ้ย
異なる道を行き、絡み合い、
แปลเป็นแซมตอนไหนเนี่ย
一緒に進んで成長する。
เพลงพอมาก
終わりが決まっていても、それは今じゃない。
โอ้ยฮาบีเอ้ย
火に向かって飛ぶホタルのように人生は短い。だから、もし答えが出てるなら、絶対に悔いを残さないで。私たちにはその権利がある。
โอ้ยไฟไฟ
でしょ。
อุ้ยเพลงโรบินใหม่เหรอ อีฮานาบี
他人のことがそんなに心配なら、もっと近くで見たら？この夢の地では全てが許され、全てが可能になる。
อุ้ยฮาอุ้มเจ้าหญิง
私たちはそれぞれの目的を持ってここに来て、思わぬ方法でそれを実現した。その結末が甘美であれ、幻であれ、苦い現実的なものであれ、それは私たちが望んだ答え。人はなぜ眠ることを選ぶのか。私はね、君の言う通り、いずれ夢から覚めるためだと思う。
โอ้ยดีว่ะ เพลงใหม่ด้วย รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมก็ได้แก่ Sparkle ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณ Sparkle คิดยังไงบ้างครับที่ได้รางวัลนี้ Sparkle สนุกมากมากเลยล่ะในแกงทุกคนทุกคนคงไม่คิดว่า Sparkle จะระเบิดเรือจริงๆหรอกใช่ไหมล่ะผมคิดว่าเขาคิดนะครับขนาดคนเล่นยังคิดเลยแปลว่าแผนของ Sparkle ออกมา smooth ที่สุดเลยไงล่ะจริงๆตอนแรก Sparkle ก็ไม่ได้คิดจะทำหรอกแต่มีคนเสนอเงินจำนวนมาก Sparkle Sparkle ก็เลยทำน่ะเดี๋ยว Sparkle แปะหน้าคนที่เสนอให้แล้วกันนะไปละบ๊ายบายคนนี้หน้าคุ้นๆเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัดกลับมาที่พี่เมย์พวกเราขบวนรถไฟและพี่เมย์ก็ได้มาเยี่ยมหลุมศพของนักเดินทางรุ่นก่อนลาซาลีนาเทียนันและมิชาแด่อดีตปัจจุบันอนาคตของ penacony และความฝันที่อยู่กับหนูน้อยไปจบจนวันสุดท้ายของชีวิตต่อมาเราก็จะมาบอกลาโยมิแค่ผมได้เห็นรอยยิ้มของโยมิผมก็มีความสุขละจงออกเดินทางต่อไปอย่างไม่ลังเลเถอะผู้มาเยือนนิรนามที่เดินอยู่บนช่วงเวลาแห่งการบุกเบิกถึงแม้ตอนจบจะถูกกำหนดไว้แล้วก็ไม่เป็นไรเรื่องที่คนเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มีออกสมเถไปส่วนตอนจบก็คงมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะเหตุผลนี้แหละมันถึงเรียกว่าการเดินทางไงล่ะเมื่อก่อนสิ่งที่สวยงามนั้นเป็นแบบไหนตอนนี้ก็ยังคงเป็นเช่นนั้นแหละและฉันก็เชื่อว่ามันจะยังคงผลิบานที่สิ้นสุดของลบล้างจนกว่าพวกเราจะได้พบกันภายใต้แสงอาทิตย์และผมคิดว่าสักวันหนึ่งพวกเราจะต้องได้พบกันอีกอย่างแน่นอนผมไม่อยากใช้คำว่าลาก่อนผมขอใช้คำว่า ไว้เจอกันใหม่ penacony โยมิและทุกคน และคนที่น่าสงสารที่สุดสำหรับผมก็น่าจะเป็นปอมปอมที่เมื่อรู้ว่าผู้โดยสารของตัวเองต้องมาเจออะไรแบบนี้ทั้งลาซาลีนาเทียนันและมิชาปอมปอมจะต้องผ่านเหตุการณ์แบบนี้มามากมายกี่คนแล้วกันนะแต่การเดินทางของผู้บุกเบิกก็ยังไม่สิ้นสุดสถานีต่อไปของเราก็คือดินแดนนิรันดร์เอ็มฟอเรียสและเรื่องราวของ penacony ก็จบโดยสมบูรณ์แต่เกมจบผมไม่จบท้าซิลวูฟแข่งชนไก่ไปเลยแล้วกันซิลวูฟจะต้องคิดว่าตัวเองเล่นเก่งมากๆแน่ๆแต่หารู้ไหมว่าผมนั้นมี skill ลับการเล่น Candy Crush ให้ยายของผมเพราะฉะนั้นออนฮัทจะอีกกี่รอบมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละซิลวูฟกูเล่นมาตั้งแต่ก่อนมึงเกิดอีกออนฮัทไปฝึกมาใหม่นะน้องนะอะไรอะของรางวัลได้นกหน้าตาซิลวูฟเหรอเป็นหน้าลุงกันไม่ได้เหรอทำไมไม่สบายใจไม่พอใจก็อดทนไปนะอ้าวไอเปียกนี่แพ้แล้วพานี่หว่าแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ไปคอสเพลย์เป็นผู้จัดการโรงแรมดูหน้าผู้จัดการโรงแรมเริ่มงานก็ไปเตะปลั๊กแถวนั้นเลยต่อด้วยการใช้อำนาจโกยโซแกลสทั้งหมดมาแล้วก็ซัดโซแกลสทั้งหมดจนอ้วกเป็นสีรุ้งในระหว่างนั้นเองก็มีผู้คนมาเช็คอินเช็คเอาท์มากมายรวมไปถึงคนที่กำลังทะเลาะกันอยู่หน้าล็อบบี้ด้วยโดนแม่เจดดุไปดิตบท้ายภารกิจของผู้จัดการโรงแรมด้วยการไปช่วยน้องชิงเช่จากการโดนลากเข้าลัทธิคนตัวจิ๋วอะในรูปมีใครเห็นชิงเช่ปะผมอยู่ไหนวะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนในที่สุด penacony ของเราก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วหรือผมควรจะเรียกว่า peaknacony ดีนะ เป็นเมืองที่ให้อารมณ์หลายๆอย่างต้องเรียกว่าพีคแล้วพีคอีกไม่รู้ว่าจะหักมุมตอนไหนบ้างจานไก่ย่างเองก็บอกเราว่าแต่เนิ่นๆแล้วว่ามันจะอบอุ่นแต่เราก็นั้นไม่เชื่อเฮียแก ก็กลัวนะเนาะกลัวแกหักคอน้องไฟไฟของเรา และในซีรีส์ penacony นี้ผมชอบคำพูดของซันเดย์มากที่สุดแล้ว คือการที่พูดว่า Why does life slumbering ทำไมคนเราถึงต้องฝัน เป็นคำถามง่ายๆ แต่แฝงความรู้สึกมากมายไว้อยู่ในนั้น และแน่นอนว่าถ้าเราฝันสุดท้ายเราก็ต้องตื่น อย่างที่น้องสเตเล่ได้บอกเราเอาไว้ ใน penacony นี้ก็มีทั้งคนที่อยากตื่นจากฝัน แล้วก็มีคนที่อยากฝันต่อไปเรื่อยๆคำตอบของคำถามนี้ไม่ได้สำคัญหรอกครับ เพราะสุดท้ายแล้วขอแค่มีความสุขผมคิดว่าแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วเพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของใครได้ มีแค่เจ้าตัวเท่านั้นที่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร ดังคำที่กาลังเกอร์ได้กล่าวไว้แด่วันพรุ่งนี้ที่ไม่สมบูรณ์แบบ อันนี้เป็นจดหมายที่กาลังเกอร์ทิ้งไว้เรานะครับ สามารถ pause อ่านได้ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่ผมพูดทั้งหมดเมื่อกี้นี้เลย หรือว่าเกี่ยวกันนะ ก็นั่นแหละครับ ผมมีความสุขกับการเล่น penacony มากๆ ตั้งแต่ 2.0 ถึง 2.3 เลย ถ้าให้เปรียบเทียบเหมือน 2.0 ถึง 2.3 เหมือนผมกำลังฝันอยู่เลย แล้วหลังจากนี้เหมือนผมก็จะต้องตื่นเป็นความฝันที่ดีมากๆเลย เฮ้ย มึงจะทำดิ่งทำไมวะ ให้กูอินเถอะกูฮามาทั้งคลิปแล้ว แล้วคุณผู้ชมล่ะ ชอบ penacony ไหม ชอบตรงไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ผมจะเข้าไปอ่านทั้งหมดเลย ผมอยากจะรู้ว่าทุกคนชอบตรงไหนของ penacony มาก ส่วนตัวผมให้ 10 เต็ม 10 เลย แล้วท่านผู้ชมล่ะคิดว่ายังไง เหมือนผมดูหนังดีๆเรื่องหนึ่งเลยที่มีความยาวครึ่งปี เอาล่ะ พูดมาถึงตอนนี้แล้วผมก็อยากจะขอบคุณคนดูทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กด sub กดแชร์ ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ จนตอนนี้ช่องผมมียอด sub ถึง 1,000 แล้ว คลิปนี้เองผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เหมือนเดิมนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะพูดเหมือนเดิม ตั้งใจทำมากๆ คอแทบแตก ถ้าชอบก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆ พี่ๆ ญาติๆ น้องๆ ดูกันได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub เพื่อกำลังใจให้ผม เพื่อผมจะได้ผลิตคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม ส่วนผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แด่วันพรุ่งนี้ที่ไม่สมบูรณ์ สวัสดีครับ Peace.
You watch me drift on by in your memory, a whispered song, a seed of hope where we belong.